ดูดวง random นะคะ ตอนนี้ใครกำลังเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ใครเอ่ย โอ้ พ่อ The Emperor ก็มา Page of Cups คนคนนี้มี2บุคลิก บุคลิกแรกดู เป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะขี้เต๊ะ มีฟอร์มเยอะ ดู เกี้ยวกาด ดูแบบหวั่นไหวยาก แต่ในมุมนี้คือใน ด้านในนะ ด้านในจิตใจอ่ะ ก็มีความน่ารัก แล้วก็มีความรู้สึกว่า ก็ยังชอบนะ ในเรื่องราวของความรัก เรื่องพรหมลิขิตอะไรแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าจะ นั่ง สังกตายแบบนี้ไม่ถึงกับขนาดนั้น อันนี้อาจจะเป็นฟอร์มภายนอกนะคะ เขาน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดยเฉพาะเมษได้นะ แล้วก็ราศีมีนก็ได้ หรือจะเป็นชาวธาตุอื่นก็ได้ ผิวค่อนไปทางขาวเหลือง แล้วก็ถ้าโดนแดดก็ดำมาแหละ ผิวเข้ม เขาอะเกิดอาการที่เป็นแบบเก็บซ่อนความรู้สึกให้กับคุณ เพราะอะไรอะ โอ้ คุณเป็น The Empress อะ ตัวแม่เลยนะ แล้วก็1เหรียญดูมีคุณค่าดู เอื้อมถึงยากหรือเปล่า หรือดูมันห่างไกลจากเขาอะ เขาก็เลยมีความรู้สึกในใจลึกๆว่าตัวเขาก็เท่านี้ ใจเขาก็เท่านั้นน่ะ แล้วตอนเนี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณ แต่เขาเก็บซ่อนความรู้สึก ทำเหมือนกับไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลย เพราะเขายังไม่มั่นใจว่าตัวคุณมีใครหรือเปล่า แต่ลึกๆในใจคาดหวังแล้วก็หวังว่า คุณไม่น่าที่จะมีใคร ดูเหมือนคุณจากการโพสต์หรืออะไรเนี่ย ก็ไม่ได้มี ใครเข้ามามากมาย นอกจากโพสต์ในเรื่องราวของตัวเอง ความสุข ความสนุกสนาน ของสวยๆงามๆ ของกินเล่น หรืออะไรแบบนี้ <laughs> สถานที่เที่ยว แล้วเขาก็เอานั่งไปคิด เอานั่งไปคิด เอาเก็บไปนั่งคิดว่า ถ้ามีก็คงจะต้องเห็นบ้างแหละ แต่อันนี้ไม่มี ก็ลุ้นต่อไปแหละ เก็บซ่อนจะอีกนานไหม ก็คงจะอีกสักระยะหนึ่งอะ เพราะเขาไม่รู้จริงๆ ว่าการที่เขาจะเข้าไปใน เรื่องราวของคุณ ไปทักคุณ พูดคุยกับคุณอะ เขาจะต้องเริ่มด้วยอย่างไรอะ นอกจากอย่างเดียวคือการที่จะดูคุณ อยู่ในที่ไกลๆแบบนั้นไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของหนังหน้าเขาว่าจะไม่น่าแตก ถ้าเกิดเขาทักไปพูดคุยกับคุณนะ แต่เชื่อได้ว่าถ้าเขาอะรวบรวมสติ ความกล้านะ อะไรอีกหลายอย่างอะไม่แคล้วหรอก เขาต้องมาพูดกับคุณหรือแสดงออกให้คุณได้ทราบว่าเขาอะมีใจกับคุณ บางครั้งเขาก็เอาแอคเคาท์อื่นไปส่องคุณด้วย ในช่วงเวลาที่คุณไม่เคยรู้เรื่องเลย คุณก็ไม่เคยสังเกตสังกาด้วยว่าจะมีใครชอบคุณ เพราะด้วยตัวคุณเนี่ยวันๆเนี่ยก็ขมักเขม้นกับการทำงาน หาเงินเก็บตังค์ แต่ก่อนก็เคยสนใจแหละความรัก แต่ความรักมันไม่เคย ตอบแทนอะไรคุณเลยอ่ะ นอกจากความเสียใจ คุณก็เลยแค่เลิกสนใจ แล้วก็มาสนใจตัวเองก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณรู้เนี่ย คิดว่าตัวคุณก็น่าที่จะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ชอบเขาเหมือนกันนะ แต่ก็เก็บซ่อน ทั้งคู่เก็บซ่อน อันนี้ซ่อนมากกว่าอีก ซ่อนแม้กระทั่งว่าเอาไปนั่งนึกนั่งคิดในตอนเวลาอยู่คนเดียว แอบนึกถึงคุณแล้วก็ยิ้ม <laughs> เป็นเอามากว่ะ เพราะคุณดูเป็นคนที่ดูสดชื่น น่ารักสดใสอ่ะ เดี๋ยวเขาจะวิ่งตามคุณแล้วนะ เตรียมตั้งรับไว้เถอะ แล้วทีเนี้ยคุณก็จะรู้แหละว่าคนที่เวลาเก๊กไม่กล้าบอกความรู้สึก เวลามาพูดกับคุณเนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบไหน เขาจะไม่พูดตรงๆว่าเขาชอบคุณ แต่เขาจะเข้ามาในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นอะไรที่คอยประสานงานให้ก็ได้ หรือคอยแนะนำพูดจาให้คุณได้รู้ว่าเขามีความปรารถนาดีห่วงใยคุณนะ เพราะด้วยตัวคุณน่ะมันดูเก่งครบเครื่องขนาดนั้นน่ะเขาก็ไม่กล้าแนะอะไรเยอะ เดี๋ยวจะหาว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำอะไรแบบนั้นน่ะ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก อยากจะสอนเรื่องราวของความรักมากกว่า เขาอะต้องไปเรียนก่อน ก่อนจะมาสอนคุณ เพราะว่าตัวเขาอะ เขาก็เว้นว่างจากความรักมาพอสมควร 1-2 ปีได้ หรือบางคนก็ 1-2 เดือน แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากมีความรักอีกแล้วจ้า เขาเก็บซ่อนความรู้สึกกับคุณน่ะ เขาคน